บุญข้าวสากหมายถึงบุญที่ให้พระเณรทั้งวัดจับฉลากเพื่อรับปัจจัยไทยทานตลอดจนสำรับกับข้าวที่ญาติโยมนำมาถวายและบุญนี้จะทำกันในวันเพ็ญเดือนสิบจึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบุญเดือนสิบคำว่าสากในที่นี้มาจากคำว่าสลากพัดข้าวสากก็คือข้าวสลากพัดซึ่งแต่ละท้องถิ่นทำไม่เหมือนกันเช่นในบางท้องถิ่นอาจจะจัดสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันมาทำเป็นห่อๆแล้วถวายพระก่อนจะทำพิธีก็จะมีการจับฉลากเสียก่อนทีนี้พอตนเองจับได้ชื่อของพระเณรรูปใดก็จะนำไปถวายตามนั้นบางก็ว่าลักษณะเช่นนี้ถือว่าเป็นการเสี่ยงสมภารบารมีว่าในปีนี้ดวงชะตาหรือชีวิตของตนจะเป็นเช่นไรมีการทำนายไปตามลักษณะของพระหรือเณรที่ตนเองจับฉลากได้เช่นบางคนอาจจะจับได้พระที่เป็นผู้ที่มีอายุพรรษามากถือว่าเป็นผู้ที่มีชีวิตมั่นคงหรือจับฉลากถูกพระปรริญญาหรือเณรมหาก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีสติปัญญามากเป็นต้น ในประเพณีอีสานกล่าวถึงมูลเหตุไว้ว่ามีเรื่องเล่ากันว่าบุตรชายกระดุมพีคนหนึ่งพ่อตายแล้วยังเหลือแต่แม่แม่หาหญิงสาวมีตระกูลและอายุรุ่นราวคราวเดียวกันมาให้เป็นภรรยาแต่นางไม่มีบุตรแม่จึงหาหญิงสาวคนใหม่มาให้เป็นภรรยาอีกนางคนนี้มีบุตรทีนี้เมียหลวงคิดอิจฉาเมียน้อยจึงหาอุบายพูดกับเมียน้อยว่าถ้าเจ้าตั้งครรภ์จงบอกแก่ข้านางเมียน้อยพอตั้งครรภ์ก็บอกเมียหลวงเมียหลวงจึงให้กินยาแท้งลูกออกหนที่สองก็เหมือนกันอีกพอหนที่สามนางไม่บอกนางหลบหนีไปอาศัยอยู่บ้านญาติจนท้องแก่เมียหลวงตามไปทันบังคับให้กินยาคราวนี้ไม่แท้งเพราะท้องแก่เกินไปแต่ทารกนั้นนอนขวางทำให้นางกับลูกต้องเสียชีวิตและก่อนนางจะสิ้นใจเมียน้อยได้ผูกเวรเมียหลวงว่าขอให้ข้าเกิดเป็นนางยักษ์ทีนี้จะได้เคี้ยวกินตัวมันและลูกของมันเมื่อเมียน้อยตายไปไปเกิดเป็นแมวเมียหลวงในตำราระบุว่าถูกผัวฆ่าตายไปเกิดเป็นไก่ในเรือนเดียวกัน พอไก่ไข่ออกมาแมวก็ไปกินไข่หนที่สองก็ไปกินอีกพอหนที่สามแมวก็กินทั้งไข่และก็แม่ไก่แม่ไก่ก่อนจะตายได้ผูกเวรต่ออีกจนแม่ไก่ได้ไปเกิดเป็นเสือเหลืองส่วนแมวไปเกิดเป็นนางเนื้อพอนางเนื้อมีครรภ์เสือได้เข้ามากินลูกหนที่สองก็กินอีกหนที่สามก็กินทั้งแม่ทั้งลูกและก่อนตายแม่เนื้อก็ได้ผูกเวรต่อเสืออีกแม่เนื้อนะครับได้มาเกิดเป็นนางยักษ์ส่วนเสือเหลืองได้มาเกิดเป็นนางธิดาสกุลหนึ่งในเมืองสาวัตถีเมื่อเติบโตได้แต่งงานกับชายคนหนึ่งพอคลอดบุตรคนแรกนางยักษ์ก็ปลอมตัวเป็นหญิงสหายไปเยี่ยมเมื่อได้โอกาสก็จับทารกกินเสียครั้งที่สองก็เหมือนกันอีกทีนี้ครั้งที่สามนางไหวตัวทันจึงหนีไปกับผัวพอถึงสาโบกรณีนั้นอยากจะอาบน้ำจึงส่งบุตรให้ผัวอุ้มเมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วก็เอาบุตรขึ้นมากินนมฝ่ายผัวก็ลงไปอาบน้ำต่อแต่ว่านางยักษ์นะครับก็ตามมานางจึงเรียกผัวให้ขึ้นจากสระแล้วพากันอุ้มบุตรไปยังพระเชตวันมหาวิหาร ขณะนั้นพระพุทธเจ้ากำลังเทศสั่งสอนประชาชนอยู่ผัวเมียนำบุตรของตนเข้าไปมอบกายถวายตัวต่อพระพุทธเจ้าส่วนนางยักษ์ที่วิ่งตามไปยืนอยู่ข้างนอกสุมนเทวดายืนกั้นเอาไว้พระองค์จึงตรัสเรียกพระอานนท์ให้ไปตามนางยักษ์เข้ามาสั่งสอนตรัสว่าถ้าพยาบาทอาฆาตจองเวรกันก็จะเป็นเวรต่อกันหลายภพหลายชาติเหมือนแมวเป็นเวรกับหนูงูเป็นเวรกับจรฟอนกาเป็นเวรกับนกเขาหมีเป็นเวรกับไม้สะคร่อแล้วตรัสสั่งให้นางธิดานะครับนำนางยักษ์ไปเลี้ยงไว้นางจึงได้นำไปเลี้ยงไว้ที่เทิบมองแอ่งน้ำคีไฟชายคากองขี้ฝอยและประตูบ้านสถานที่เหล่านี้นางยักษ์ไม่พอใจดังนั้นนางจึงจัดให้อยู่ที่แจ้งเข้าใจว่าเป็นหัวนาคือตาแหกแล้วเลี้ยงรักษาด้วยดี ทีนี้นางยักษ์นะครับรู้เกณฑ์ฟ้าดินปีไหนน้ำท่วมหรือจะแล้งก็บอกหญิงคนนั้นให้ทราบจึงทำนาได้ผลดีเมื่อชาวบ้านทราบความจึงพากันนับถือนางยักษ์ทีนี้ก็นำข้าวปลามาเลี้ยงอย่างอุดมสมบูรณ์จนนางยักษ์ได้เอาของเหล่านั้นถวายเป็นสลากพัดวันละแปดองค์ด้วยเหตุนี้คนจึงพากันทำข้าวสากถือเป็นประเพณีสืบเนื่องมาจนทุกวันนี้ทำให้เมื่อถึงวันทำบุญข้าวสากนะครับนอกจากจะนำข้าวสากไปถวายพระภิกษุแล้ววางไว้บริเวณวัดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วชาวนาจะเอาอาหารไปเลี้ยงนางยักษ์หรือผีเสื้อนาในบริเวณนาของตนเปลี่ยนเรียกนางยักษ์ว่าตาแหกนั่นเอง และนอกจากนั้นยังมีความเป็นมาของสลากภัตตทานด้วยนะครับก็คือจากข้อความในชาดกเล่าว่าในอดีตการล่วงมาแล้วมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งนามว่าปทุมมุตระอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถีนครนะครับทีนี้ก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นคนยากจนอนาถาอยู่ในนครนั้นแสวงหาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างหาฟืนขายจนอยู่มาวันหนึ่งผู้เป็นสามีนะครับพิจารณาดูการเลี้ยงชีพที่ฝืดเคืองหนักก็เนื่องมาจากตนมิเคยบำเพ็ญการกุศลไม่เคยให้ทานรักษาศีลมาก่อนมาในชาตินี้จึงเป็นคนเข็ญใจไร้ทรัพย์อับปัญญาเมื่อมาพิจารณาดังนี้แล้วจิตใจก็อยากจะทำบุญให้ทานเพื่อจะได้เป็นเสบียงทรัพย์ไปในภพเบื้องหน้าจึงปรึกษากับภรรยาของตนฝ่ายภรรยาก็เห็นคล้อยตามด้วยความยินดีจึงรีบจัดแจงหาเครื่องไทยทานตามสมควรแก่กำลังของตนแล้วนำไปสู่อารามทำเป็นสลากพัดถวายทานพร้อมกับมหาชนทั้งหลายฝ่ายสามีภรรยาคู่นั้นจับสลากถูกภิกษุรูปหนึ่งจึงน้อมเข้าไปถวายด้วยความปิติแล้วตั้งความปรารถนาว่าบุญกุศลผลทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าบริบูรณ์ด้วยยศศักดิ์สมบัติบริวารขึ้นชื่อว่าความตกทุกข์ได้ยากเข็ญใจเหมือนในชาตินี้อย่าได้พึงมีแก่ข้าพเจ้าในภพต่อๆไปเลยสามีภรรยาคู่นั้นอยู่ต่อมาจนสิ้นอายุขัยก็ไปอุบัติในดาวดึงส์สวรรค์สิ้นบุญแล้วก็มาเกิดเป็นพระเจ้าสัทธาติสสะณเมืองพาราณสีพระเจ้าสัทธาติสสะนั้นครั้นกลับชาติมาก็คือพระตถาคตนี้เองเมื่อสิ้นพระกระแสพระธรรมเทศนาแล้วเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายมีพระเจ้าปัสเสนทิโกศลเป็นต้นก็ชื่นชมผลทานในการถวายสลากพัดเป็นยิ่งนัก พิธีทำบุญข้าวสากนั้น อันที่จริงรายละเอียดแต่ละท้องที่ก็จะแตกต่างกันนะครับ ทั้งในเรื่องของลำดับเวลาและพิธีปฏิบัติ แต่ทีนี้จะขอเล่าในส่วนของหลักใหญ่ใจความก็แล้วกันนะครับ ถ้าไม่ตรงกับหลายที่ที่ที่ปฏิบัติอยู่ก็ต้องขออภัยด้วย ก็คือก่อนจะถึงวันที่จะต้องทำบุญข้าวสาก ชาวบ้านจะมีการโฮมพี่น้อง จากนั้นพอถึงวันจะเตรียมอาหารชนิดต่างๆ ห่อด้วยใบตองไว้แต่เช้ามืด โดยข้าวสากจะห่อด้วยใบตองกลับหัวกลับท้าย แล้วก็เย็บติดกันเป็นคู่ ห่อที่หนึ่งคือหมากพลูและบุหรี่ ห่อที่สองคืออาหารคาวหวานอย่างละเล็กละน้อย วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบตอนเช้าจะนำภัตตาหารไปถวายภิกษุสามเณรครั้งหนึ่งก่อน พอถึงประมาณเก้าโมงเช้าพระสงฆ์จะตีกลองโฮม ญาติโยมจะนำอาหารที่เตรียมไว้มาถวายพระสงฆ์ โดยการถวายจะใช้วิธีจับสลาก เมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้ว ผู้ที่เป็นหัวหน้าจะกล่าวคำถวายสลากภัต ญาติโยมว่าตามจบแล้วนำไปให้พระเณรจับสลาก พระเณรจับสลากได้ของใคร ผู้เป็นเจ้าของพาข้าวและเครื่องปัจจัยไทยทานก็จะนำไปประเคนให้พระรูปนั้นๆ จากนั้นพระเณรจะฉันเพล